โอ้ทำไมร้อนจังเลยวันนี้ แดดแรงมากเลย ช่วงกลางวันเนาะเพื่อนที่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะ วันนี้แดดแรงมากเลยเพื่อนร้อนมากเลย โอ้ยมีขายเบ็ดด้วยนี่ มีเบ็ดขาย เดี๋ยวหลบแดดก่อน โอ้วันนี้ทำไมแดดแรงจัง เข้าไปใน เข้ามา <chuckles> ร้อน โอ้โฮ ใครเนาะมาเกี่ยวหญ้า รถ มีรถขนหญ้ารถขนขยะด้วย <chuckles> หาทุกอย่างเลยเนาะ มีตึกให้เช่าเพื่อน โอ้ เห็นให้ประกาศ ป้ายประกาศเช่าตึกเยอะมากเลย ทุกวันนี้ ตอนนี้พาเดินตลาดเพื่อน ตลาดศีขรภูมิเนาะ ร้อนมากเลย อ๋อ อ๋อ อ้อแถวนั้นก็มีนะที่นั่น ตบแดดตรงนี้ก่อน ตบ <chuckles> เออ เดิน ในตลาดตลาดเก็บแล้วเนาะตอนสายแล้ว มีแค่รอบๆรอบๆนอกๆเฉยๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นตลาดเย็นก็เดี๋ยว ช่วงเย็นเขาจะตั้งตรงนี้เต็มไปหมดเลยถนนเส้นนี้ก็จะเป็นตลาดเย็น แม่ค้าเริ่มตั้งร้านบ้างแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็จะตั้งร้าน สุดทางเลยเพื่อ สุดทางเลยตรงนี้จะเป็นร้านค้าของร้านแม่ค้าช่วงเย็นเนาะ เป็นตลาดเย็น อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของตลาดสดเนาะเป็นตลาดเย็น สระสี่เหลี่ยม เอ๊ะมาจนไม่เห็นสระสี่เหลี่ยมสระสี่เหลี่ยมอยู่ตรงไหน แต่ป้ายว่าสระสี่เหลี่ยมก็ไม่เห็น
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยตรงสวน
นั่นแหละสระสี่เหลี่ยมอยู่ตรงตรงสวนเลยอยู่กับสวนหมอ
เนี่ยก็เนี่ยทางนี้ไง มองเห็นออกทางนี้
ก็ไม่
อันนี้ก็เหมือนกัน วัด ขอรภูมิ ปราสาท
อยู่ใกล้กันกับสวนไหม หรือว่าอยู่ที่อยู่ใกล้กัน เป็นแต่ป้าย แต่เคยไปแต่ปราสาทเคยไปดูแต่ปราสาทแต่ว่าสระสี่เหลี่ยมยังไม่เคยเลย ยังไม่เคยไป อยากเห็นอยู่ น่าจะไปทางทิศตะวันออกนะลูกศรชี้ไป ที่เราเดินตลาด <laughs> เดินผ่านๆเนาะ ตลาดเก็บหมดแล้วกลางๆเหลือแต่ข้างๆพ่อค้าแม่ค้ายังขายผลไม้อยู่ ขายผักขายเนื้อตรงกลางตลาดเก็บหมดแล้วเพื่อนมีแต่ช่วงเช้า ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเย็น ยังไม่ตั้งเลย โอ้รถขนกล้าไปไหน <laughs> ขับผ่านตลาดอีก <laughs> ไปดำนาที่ไหนเนาะ แต่นี่ก็เป็นอำเภอเล็กๆเพื่อนถ้าชาวบ้านผ่านจะผ่านมาก็ต้องขับเองบางทีอาจจะขับผ่านตลาดบ้างมาตัดหญ้าตัดอะไรมาถอนกล้า ก็ขับผ่าน ในเมืองในตัวอำเภอบ้างเนาะ เพราะว่าเป็นตลาดเป็นอำเภอเล็กๆเนาะ อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของเมืองสุรินทร์เรา รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ อ๋อพ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาแล้ว กางร่มแล้วทีนี้แม่ค้ากางร่มแล้ว เป็นตลาดเย็นเนาะ ตำบลระแงง เทศบาลตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ โอ้พ่อค้ากางร่มแม่ค้ากางร่มแล้วมองไป ทางนู้นฝั่งตะวันออก น่าจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลสีขอ ทางเส้นนี้ถ้าไปทางทิศตะวันออกก็จะไปถึงปราสาท ไปทางไปปราสาทศรีขอรภูมิได้เพื่อนฝั่งนี้ อีกไม่ไกลเนาะไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะถึงปราสาทศรีขอรภูมิ ปราสาทโบราณเนาะ ผ่านเส้นนี้ได้เพื่อน ขี่รถผ่านตลาดสีขอไปทางทิศตะวันออกเพื่อนตรงไป เดี๋ยวก็จะเห็น เห็นป้าย อยู่ไม่ไกลเนาะ นี่เราเดินมาเราจอดรถใกล้ทางรถไฟเดี๋ยว รอให้เย็นกว่านี้นิดนึง อากาศร้อนช่วงนี้ ร้อนมากเลยเนาะตอนนี้แดดร้อนมาก พ่อค้าแม่ค้าเริ่มตั้งร้านแล้ว รถของแม่ค้าเพื่อนรถของพ่อค้าเนาะเริ่มเข้ามาแล้ว ขายช่วงเย็นไปถึงค่ำเลย ช่วงบ่ายเนาะไม่ใช่ช่วงเย็น ประมาณบ่ายสามก็ เริ่มขายแล้ว ตอนนี้เริ่มจัดร้านแล้วเนาะเริ่มกางเต็นท์เริ่มกางโต๊ะกางเต็นท์ เริ่มยกเตาแก๊สยกกระทะลงแล้วนี่จากรถ ขอบคุณครับ ขอบคุณหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์ <laughs> อยู่ในเมืองสีขอเนาะตอนนี้ มาไกลเหมือนกันเพื่อนวันนี้ อุ้ยทำไมปวดขาจังเลยเดินไปเดินมา โอ้เดินมาปวดขา ผมจอดรถไว้เนาะไม่กล้าเดินไม่ได้ขี่รถเพราะว่า น้ำมันเหลือน้อยแล้วไม่เดี๋ยวไปไม่ถึงบ้านก็เลย เลยใช้การเดิน <laughs> ใช้การเดินแทน ไม่ขี่รถ พ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านเสร็จแล้วก็ กางโต๊ะกางเต็นท์เสร็จแล้วไปไหนไม่รู้เพื่อนยังเอาของมาไม่หมดเนาะ ขนของมายังไม่หมด ใครต้องไปสองรอบเพราะว่าต้องใช้กระทะทั้งเต็นท์ทั้งกระทะทั้ง เตาแก๊สก็เลยเต็มรถก่อน ไปสองรอบ แม่ค้าคนนี้พ่อค้าคนนี้ก็เข็น ใช้การเข็นเข็นเอา ไม่ได้ใช้รถเนาะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า เข็นร่มเข็นโต๊ะอืม ทำมาค้าขายเนาะอาชีพค้าขาย โอ้ย บางวันก็ขายดีบางวันก็ขายไม่ค่อยได้เคยขายของมาก่อนเนาะ <chuckles> แต่เป็น อาชีพของเจ้าของ ก็เลยต้องทำ อืมอายไม่ได้เพื่อนถ้าอายก็ เป็นการอายต่ออาชีพไปดูถูกอาชีพเจ้าของ <chuckles> อืม นี่เหมือนเราเดินไลฟ์สดนี่อายไม่ได้เพื่อน อืม เราต้องภูมิใจว่าเป็นอาชีพของเราเนาะ นี่ ไหนโอ้แม่ค้า เดี๋ยวเขาจะว่าเรามาเดินทำอะไรตรงนี้ <chuckles> ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน แดดแดดเริ่มหายแล้วมามา แดดหายแล้วแดดหายแล้วเดินได้แล้ว แดดหายแล้วเดินตะเดินกลางแจ้งได้แล้วตรงนี้ <chuckles> บรรยากาศในตัวเมืองเริ่มต้นโอ้ย <chuckles> บรรยากาศในเมืองศีขรภูมิโอ้คึกคักคึกคักวันนี้ กลางวันคึกคักมากรถเยอะมาก มีตึกสูงเหมือนกันเนาะ สองสามสี่ ส่วนมากก็ประมาณสามชั้น อะไรเนาะ โอ้โหหมดเพื่อน ความเตือนแล้วเน็ตหมดแล้วนี่ อ๋อ เน็ตหมด มองเห็นหรือเปล่าเนาะเน็ตหมดแล้ว <laughs> เติมไปไม่ได้แล้วเน็ตหมดแล้ว น่าจะหมดสปีดเนาะ ใช้รายเดือนก็หมด ได้โอ้ยงง ใช้เน็ตเยอะเกินไป ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน